ครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับมื้อนี้เฮากะนะครับ ผม เดินทางมาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผมอำเภอนากลางนะครับ ผม นนนี่กะเป็น M นะครับ เอ็ม หกสิบ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาติดตั้งกระบอกนะครับ ผม นะครับ เบิ้งนะครับ จุดต่างๆ เป็นคีบอ้อยเล็กนะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับเด้อ หนองบัวลำภูก็หลายพี่น้องนะครับ สีบุญเรื่องนะครับเมื่อวานก็ โทรมาสั่งนะครับ เป็น แอล ห้าสิบ พี่น้องแล้วก็ มื้อเช้านี่ก็เป็นลูกค้าทาง จังหวัดไอ้ขอนแก่นนะครับ ผมชุมแพ นะเออบ้านไผ่นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์ นะครับ สี่สิบห้าแรงบ่พี่น้องรุ่นเก่านะครับ ผม นิวฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ก็หัวเอามาแบบนี้เลยนะครับ ผม หัวของผมจะเป็นกระบอกคู่ให้นะครับเด้อ นะครับ ตัวนี้นะครับพ่อเราเอาสีนี่นะครับ แล้วก็ถังทวงนะครับ ผมถังทวงกับลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับถังทวงเฮา นะครับ หมุนหมุน นะครับโทนโทนดำ นะครับโดยใส่หัวปงหัวคีบให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกัน นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะครับก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ กะไปฮอดไปถึงนะครับ เบิดนะครับ นะครับ เป็น control นะครับ ผม สามแกนพี่น้องนะครับ อ้าวจับใส่ ยังว่าติดหลายเด้อพี่น้องเด้อเย็นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้าน ตอนนี้นะครับ ผม เดือนมกรานะครับสิเต็มแล้วนะครับ ผมที่ ผมที่อีกประมาณบ่เกินสามมื้อนะครับ ผมสิปิดรับเดือนมกรานะครับเด้อ เพราะว่ามันเกินสิบคันแล้วนะครับต่อเดือนเพราะมีแนวยกมันพร้อมนะครับ แล้วก็หัวคีบน้อยพร้อมบางทีนะครับ พี่น้อง มันก็ต้องนะครับ เต็มไปเรื่อยนะครับ ผมแต่เดือนธันวาน่ะเต็มแล้วนะครับ กับเดือนมกรากะที่ปิดรับ อีกจักน้อยผมก็สิปิดรับเพราะว่าหมู่มือ มือนี้ครับเมื่อวานนะครับ งาน คีบอ้อยนะครับ แอล ห้าสิบ สีบุญเลี้ยงนะครับแล้วก็แนวยกมัน อยู่ที่อำเภอ กันทะลักนะครับที่ทิพแรงนะครับ จับค้อนนะลุงคือจับจ่อครับเนี่ยค้อนนะจับไปปลายเนาะ จับค้อนนะ แล้วก็ มือเศร้ากับทั้งปั่นไผ่นะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับสี่สิบห้าแรงแล้วก็ ไอ้มือเศร้าอีกอะ แนวยกมันนะครับ ของอำเภอคูขันนะครับ เป็น แอล ห้าสิบสองแรงพี่น้องนะครับ โทรมาสั่งจองสี่สองมือสี่เครื่องนะครับ ของเดือน มกรานะครับแล้วส่วนเดือนอื่นนะเต็มหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ท่านใดอยากได้แนวยกมันได้อยากได้ นะครับ ไอตัวต่างๆนะครับก็สั่งจองเข้ามาได้แล้วก็นะครับ ผมสำหรับอ้อยปีหน้านะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี อุปทูลนะครับ ผมแนะนำให้พี่น้องเขา ติดตั้งไว้ก่อนถึงฤดูกาลนะครับ เพราะว่า มันเกิดปัญหาขึ้นหนึ่งเขาเขาบ่ทันใส่งานนะครับเพราะเพราะว่างานมันเต็มไปเรื่อยนะครับพี่น้อง แล้วส่วนมากปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเขาก็คือ มาสั่งตอน เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เดือนตุลาพฤศจิกายนสินะครับ มันอาจจะล่าช้า นะครับสำหรับผู้ใดที่ใช้งานจังเอาไป ไอ้สิไปปลูกคีบไปพันอ้อยไปปลูกจ้ะ จากไรด่วนๆจังซี่นะครับมัน มันยากนะครับเพราะว่ามันงานมันหลายนะครับพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง นะครับถ้ามีเขามีทุนจังซี่ เขามีทุนไม่หยังนะครับ ให้เขา ให้เขาไอ้สั่งตั้งแต่พุ่นละหลังสงกรานต์ไปเลยนะครับผม อีกอีก กำลังใส่กระบอกพี่น้องกระบอกผมหงายขึ้นอีก นะครับ
เด็กมันยาวเหรอ ต้นดอกก็ได้
ก็จะเป็นนะครับ
เล็กเล็กงานด้วยดิ แห้งแห้ง งานบอก พอแล้ว
เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็นะครับขันนงขันน็อต ติดสติกออกสติกเกอร์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆนะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับผม เอาออกเอาเล็กออกเลย เราเบิ่งน้ำมันนะครับ อันนี้คือรอบธรรมดานะครับ นะครับเบิ่งความเร็วไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับผมตัวนี้ ความเร็วปกตินะครับ ทดสอบนะครับไล่เช็คน้ำมันนะครับผม นี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวจะออกไปยกพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งจนเข้ามาได้นะพี่น้อง ไปล้อพูดละ เดี๋ยวจะไปล้องหนารถสิบล้อคันนั้น ครับ คือมามาพี่เขาไปเขาเรียกรถบ่ นะครับ ค่อยๆนะ โอ้อย่างงามพี่น้องนะครับ เทียบกับรถสิบล้อนะครับ ตัวนี้นะครับสูงซ้ำเลอะ สายไฟสายนั่นนะครับเด้อสายสุดท้ายนะครับอันนั้นคือรถสิบล้อนะครับผม นี่ครับจังหวะนะครับ อันนี้รถสิบล้อพวกผมยืนต่ำกว่ารถสิบล้อนะครับเด้อตรงนี้ สิบล้อเพิ่นที่อยู่ในบ้านมันที่สูงนะครับ คอกสูงพร้อมนะครับตัวนั้น นะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมตัวนี้ นะครับ รีวิวพี่น้องของเบอร์น้ำกันนะครับอยู่หน้ารถสิบล้อนะครับมัน สีส้มนะครับ มื้อเช้านี่กับ เอฟ ซี นะครับทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับผมบ้านไผ่นะครับ นิฮอลแลนด์สี่สิบห้าแรงกับโทรมาสั่ง นะครับแล้วก็มื้อวานนะครับ เอฟ ซี ทางหนองบัวลำภู อำเภอสีชมพูนะครับเออศรีบุญเรืองนะครับก็โทรมาสั่ง นะครับแนวคีบอ้อยนะครับแล้วก็แนวยกมันทาง น่าจะโซนทางจังหวัด ไอ สุรินทร์นะครับมันน่าจะออกประมาณเดือนมกรานะครับธันวามกราโทรมาสั่งหลายเจ้านะครับ สี่สิบกับห้าสิบแพงนะครับ อยู่ขุขันธ์กับกันทะลักนะครับผม นะครับบัดนี้ก็จะเอาไปไว้นะครับผม นะครับไล่เช็คน้ำมันต่ออีกจักหน่อย นะครับ นะครับองศาวางนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเด้อ นะครับองศาการงับการหยังไปเอาไปไว้ นะครับรีวิวพี่น้องเบิ่งน้ำกันแล้วไป นะครับตัวนี้พอเราสั่งถังทวงน้ำนะครับถังทวงกะแปดพันนะครับผมพี่น้อง นะครับ กะคีบครอบครัวนะครับสำหรับครอบครัวเขาด้วยครับเด้อ นะครับ ตัวนี้ ผู้ใดต้นทุนบ่หลายนะครับมีรถคันเดียวนะครับแต่อยากใส่ได้หลายอย่างเป็นแบบอย่างใดอย่างหนึ่งเดียวโดดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น two in one three in one หรือจะเป็น four in one ก็ได้นะครับผมผมเฮ็ดให้พี่น้องเขาได้เบิดแล้วครับ มันจะสั่งเข้ามานะครับเดือนมกราอีกสองสามมื้อผมก็จะปิดปิดรับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามัน มันติดเต็มแล้วนะครับมกรานะครับธันวาก็เต็มเบิดแล้วนะครับแต่มกราก็เหลืออยู่ประมาณจัก สองสามคันก็สิปิดรับแล้วนะครับเดือนมกรา นะครับ นะครับตัวนี้ถังทวงพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับซื้อแยกตั้งหากบ่เอาก็ได้นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับสีมีตัวนี้ให้ นะครับดึงกลางให้พร้อมนะครับด้วยนี่ดึงกลาง นะครับตัวนี้ ถังทวงนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับ เอาสติกเกอร์อู้อยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้ติดแต่ลงชั้นเอามาไหม <laughs> เอามาจากสองแผ่นเอาสีน้ำเงินก็ได้ ใช่ละเอาเอามาแน่นอนไม่ได้ติดกัน นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะพี่น้องนะครับตัวนี้สวยๆ นะครับ รอบต่อไปนะครับไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับสี่สิบแรงพี่น้องนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับพี่น้องเดินทางมีแต่ไกลๆนะครับรอบต่อไปที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ อำเภอเมืองเสร็จแล้วก็จะเป็นอำเภอแวงใหญ่นะครับขอนแก่นนะครับ เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ นะครับตัวนั้นสีชมพูบ่ทันได้หาสีชมพูพออยู่ ไปสร้างสีชมพู นะครับตัดตัดขอบมันเนี่ย นะครับบริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ครับ ครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้สั่งกันมาได้นะครับ กะสิไปชัยภูมิเสร็จกะสิไปขอนแก่นแวงใหญ่เอาใกล้ๆบ้านนะครับ มันเดินทางไกลตลอดนะครับเดี๋ยวใกล้บ้านเลาะบ้านน้ำนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะจะไม่พอกันนะครับ การต่อไปเลยนะครับผม